สวัสดีค่ะ แม่เพ็ญสิพามาเบิงแปลงผักนะคะ แปลงผักตัวนี้คุณพ่อปลูกบ่แล้วแต่เมื่อวานนะคะ ตอนนี้มาปลูกซ้ำอีกนะคะยามมื้อเช้าเนาะค่ะ เมื่อวานปลูกได้ สองแถวนะคะบ่แล้วเนาะมันค่ำ คุณพ่อก็ต้องไปล้างผักนะคะ มื้อนี้ <coughs> มาเบิ่งใหม่นะคะ ตัวนี้จะเป็นผักสลัดนะคะ สลัดสีเขียวเนาะค่ะ สลัดสีเขียวของคุณพ่อนะคะ นี่ โอ้โห ได้ห้าแถว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแถวนะคะ ห้าแถว คุณพ่อก็จะปลูกเร็วเร็วๆนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ เป็นเบี้ยสลัดที่กำลังพอปลูกพอดีพอดีนะคะ พี่น้องคะ กำลังปลูกได้ กำลังได้สามใบนะคะ เบี้ยกำลังขึ้นมาได้สามใบกำลังพอปลูกนะคะ ปลูกพอเหมาะเลยนะคะ กับอายุการปลูกเนาะค่ะ คุณพ่อก็สิปลูกไปเป็นแถวๆนะคะ ทั้งหมดมีห้าแถว สลัดนี่เป็นพืชที่ปลูกง่ายนะคะแม่เพ็ญว่าปลูกง่ายอยู่ เริ่มจะเข้าใจนะคะ ในการเพาะนะคะ ในการเพาะเมล็ด แม่เพ็ญก็จะเพาะเมล็ดในถาด ตะกร้าน้อยๆก่อนนะคะพอน้องเกิดขึ้นมาได้สองใบ ประมาณ อาทิตย์น้อยๆนะคะ แม่เพ็ญก็จะถอดออกจากนั่นมาใส่ถาดหลุมนะคะ เอามาช่ำใส่ถาดหลุมไว้อีกเทีนึงนะคะ พอช่ำใส่ถาดหลุมไว้แล้วเขาก็เลี้ยงไว้ในถาดหลุมให้อาหารนะคะ ให้อาหารจุลินทรีย์นะคะ ให้น้ำให้อาหารนะคะ นี่ พอเลี้ยงไว้จัก2 อาทิตย์เอามาปลูกได้เลยนะคะ นี่ ปลูกได้เลยนี่ ก็สดชื่นดีนะคะ สดชื่นดีรู้สึกว่า กระดีกระดาอยากงามแล้วล่ะค่ะ มาถึงมาอยู่ในแปลงที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารนะคะน้องก็จะกระจายตัว กระจายรากเดินรากให้ได้อย่างสวยงามนะคะ นี่สวยงามมากค่ะไม่ค่ะ ก็สิเบิ่งเขาอย่างใกล้ชิดนะคะ ดูแลเขาอย่างใกล้ชิด จะให้คุณพ่อฉีดจุลินทรีย์นะคะ ทุก2 วัน ทุก2 วันต้องฉีดนะคะ ฉีดจุลินทรีย์ทางใบนะคะ ดูแลเขาทางใบ เพราะว่าข้างล่างนี่เขารองพื้นไปแล้วนะคะ รองพื้นไปแล้ว ใส่ปุ๋ยรอบนี้หกลังนะคะหกลังเพราะว่าแปลงนี้บ่ยาวปานใดนะคะ ใส่ไปหกลังนะคะ สวยงามนะคะถ้ารอเบิ่งว่า เขาใหญ่มากเขาจะงามขนาดใดนะคะณตอนนี้เขาก็สดชื่นดีนะคะนี่ สดชื่นมากเลยนะคะน่ารักไหมคะ ก็ รากก็ แข็งแรงอยู่นะคะรากแข็งแรงเพราะว่าเราเลี้ยงไว้ในถาดหลุมเนาะค่ะ เลี้ยงไว้ในถาดหลุมเพื่อที่จะให้น้องเขาพักตัวให้เดินรากได้ประมาณนึงนี่ก็ถือว่าเดินรากดีนะคะ เอามา ลงในแปลงนี่ก็ จะมาพออาหารที่เราปรุงไว้ในดินนะคะ พออาหารปรุงไว้ในดินน้องก็จะให้ความ งามนะคะนี่ อีกจัก อาทิตย์หนึ่งถึง10 มื้อนี่ก็น่าจะมองสวยงามกว่านี้นะคะตอนนี้ก็ยังอันนี้อยู่ยังน้อยๆอยู่นะคะเพราะว่ากำลังปลูก กำลังถอดออกจากถาดหลุมนะคะ ถอดออกจากถาดหลุมมาปลูก ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่แม่เพ็ญปลูกสลัดสีเขียวนะคะ เบื้องต้นเพื่อนให้เมล็ดมาเป็นสลัดสีม่วงนะคะก็ปลูกไปแล้วงามคือกันค่ะน่ารักมากเลยนะคะอุ้ยงาม งามอวบอ่อนน่ารักมากเลยนะคะเป็นที่พอใจนะคะเป็นที่พอใจเพราะว่าในฟาร์มของแม่เพ็ญบ่ได้ใส่สารเคมีใดๆนะคะใส่แต่อินทรีย์แบบ ล้วนๆนะคะล้วนๆ100%เต็มๆเลยนะคะคือการใส่อินทรีย์ ที่บ่ได้ไป อ้างอิง ของไผนะคะแม่เพ็ญหมักด้วยตัวของแม่เพ็ญเองในวัชพืชที่แม่เพ็ญมีนะคะคือน้ำหมักปลาน้ำหมักถั่วน้ำหมักพืชผักสดที่เฮา เก็บจากฟาร์มเฮาตรงใดที่ บ่งามหรือว่าแคะแกนหรือว่าที่ไม่สวยไม่อวบไม่อะไรที่เฮาบ่เอาไปส่งตลาดนะคะ แม่เพ็ญจะเอามารวบรวมสับให้ละเอียดหมักใส่กากน้ำตาลใส่น้ำตาลใส่จุลินทรีย์หัวเชื้อเข้าไปนะคะเฮาก็จะได้จุลินทรีย์ตัวดีออกมาฉีดผักเฮาให้ผักเฮางามนะคะอย่างที่หลายๆอย่างที่แม่เพ็ญปลูกไปนะคะที่ทายให้เพื่อนๆเบิ่งจังผักบุ้งก็งามหอมก็งามนะคะ ผักแป้นก็งามนี่ก็คือการใส่จุลินทรีย์นะคะผักสลัดเขียวหน่อยๆของแม่เพ็ญก็จะได้กิน จุลินทรีย์ทางใบนะคะจะให้จุลินทรีย์ทางใบน้องให้ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารที่เราทำให้เองนะคะปุ๋ยก็เฮ็ดเองนะคะจากวัชพืช จากวัตถุที่แม่เพ็ญมีนะคะมีอ้อยมีหญ้ามีต้นกล้วยนะคะ ก็เอามาหมักนะคะใส่เวลาหมัก1เดือนนะคะ1เดือนเต็มๆนะคะพี่น้องคะกว่าจะพืชจะได้กินปุ๋ยของเราก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งนะคะ กองปุ๋ยนี่ต้องเฮ็ด ไว้ตลอดนะคะเฮ็ดไว้ตลอด ถ้าเบิด ก็บ่ทันเบิดเฮ็ดต่อไว้เลยนะคะเฮ็ดต่อไว้เลยเพื่อความที่จะได้ใช้แบบต่อเนื่องนะคะใส่แบบต่อเนื่องแม่เพ็ญฝาก คลิป สลัดเขียวนะคะให้เพื่อนๆทุกท่านทุกๆคนไว้นะอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆนะคะมาติดตามผักแม่เพ็ญเด้อค่ะผักจะสวยงามอยู่ที่เราใส่ใจดูแลนะคะให้กำลังแรงใจเขาดูแลวัชพืชให้เขา ให้อาหารทางใบนะคะ ให้อาหารทางใบให้ได้มากที่สุด คือกินอาหารทางใบนี่ถึง 60% เลยนะคะ เราก็จะดูแลเขาอย่างดีค่ะพี่น้องค่ะ ฝากคลิปแม่เพ็ญในเด้อค่ะ ขอบคุณทุกแรงใจ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe ให้แม่เพ็ญฟาร์มเกษตรอินทรีย์นะคะ เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ